สวัสดีครับ โอ้ปลาเล็กเยอะเลย ตอนนี้มาอยู่หน้าร้านพี่เอกนะครับ มีปลาเล็กไซส์สามนิ้วเต็มเลยวันนี้ ปลาเกตมัดถุง วันนี้ไม่มี อ๋อ พี่เอกกำลังไปเอาปลา อ๋อ ราคาเท่าไหร่ครับไซส์เล็ก
อันนี้ ตัวละร้อย
ตัวละร้อย ร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบ
พวกนี้สองร้อยค่ะ
สองอันนี้เลยสองร้อย ร้อยห้าสิบก็สวยนะ เนี่ย มุกเต็มเลยร้อยห้าสิบบาท ปลาน่าจะประมาณเกือบสามนิ้วนะครับ หรือสามนิ้วนะ โดยประมาณนะครับ เป็นปลามุกเนาะ ผมว่ามุกดีอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ โหแต่น้ำค่อนข้างเย็นนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มุกมาร์กเต็มนะครับ ส่วนสองร้อยเป็น ปลาแดงปนมุกนะครับ โอ้มุกสวยจังเลยตัวนี้ พี่เอกเข้าไปนานยังครับ เพิ่งไป อ๋อกำลังไปเอาปลาใหม่มา โอ้มุกข้ามหัวสวยเลย ก็แจ้งข่าวให้สำหรับร้านพี่เพนคอนบีดนะครับ ตอนนี้พี่เพนขายตู้ออกนะ พอดีอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วอ่ะได้คุยกับพี่เพนพอดีพี่เพนมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ
ขายตู้ให้หน่อย
ก็เลยจำเป็นต้องอ่า
เนี่ยสามชุดผมจะขายแค่สองพันเอง
ขายตู้ออก
อ่าร้านนี้พอดีพี่ลุงเขาเอาไว้เนาะอ่า
อ๋อ อ๋อพี่ลงจะเอาเอาเอาร้านล็อกนี้ไว้
ใช่
อันนี้ขายตู้ออกเนาะ
ใช่ค่ะ
สามชุดสองพัน
สามชุดสองพันชุดไหนพี่
ชุดนี้ชุดติดกันแล้วก็ชุดนี้
อ๋อหมายถึงชุดสามชั้นเนี่ย
สามชั้นกับสองชั้น
แล้วก็สองชั้นแล้วก็
ครับสองชั้นมีสองชุด
สองชั้นมีสองชุดนะครับ
ครับสามชุดสองพันด่วน
สามชุดสองพันขายด่วนนะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ขายด่วนเลย
ก็สนใจก็คือนี่นะฮะเบอร์พี่ลง ตอนนี้พี่ลงได้ได้ได้รับรับห้องนี้ต่อเนาะ
ครับครับ
พี่ลงรับห้องนี้ต่อก็ขายตัวออกนะครับ พี่ลงจะจัดร้านใหม่นะครับ ก็เป็นร้านของพี่เพนเก่านะครับ เผื่อท่านใครสนใจก็มาได้ดูได้เลยนะครับ ติดกันกับร้านพี่ลงนี่แหละ ราคาตามนี้นะครับ ยังไงก็มาคุยกับพี่ลงดูนะ ร้านอยู่ในตลาดจตุจักรนะครับศรีสมรัตน์นะฮะ ต่อมาร้านพี่โอ พี่โอลงปลาใหญ่แฮะ โอ้เป็นกำฟ้าหมดเลยนี่ ตาขาวปลามุก กัมฟา เอฟ สอง นะครับ เขียนติดไว้เลย อ่า หน้ายิ้มเลยตัวนี้ ตัวนี้ทูโทน อ๋อ เขียนไว้ เอฟ สอง หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปลาลอก สอง เอ็กซ์ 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 นะครับ กัมฟาตัวนี้ ส่วนตัวนี้ลอกเหมือนกันนะครับ สอง เอ็กซ์ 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 เหมือนกันนะครับ เริ่มลอกจากทางท้ายก่อนนะ ด้านห่างเริ่มลอกมาแล้ว โอ้ ขายหมดเกลี้ยงเลย โอ้ ทั้งจองทั้งขายไปหมดเลย มาต่อกันที่ร้านพี่ติ้ง อ๋อ พี่โอมาอยู่นี่ แสดงว่าร้านพี่ติ้งมีปลานะครับ อ๋อ เดี๋ยวรอขายลูกค้าก่อน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แกเพิ่งมาลงครับเมื่อตอนเที่ยง
อ๋อ ปลาเพิ่งมาลงเมื่อเที่ยง
ครับผมประมาณสิบเอ็ดโมงตอนเที่ยง
อืม
จ้า
เป็น Flower Horn เนาะ
ลูกเอฟถูกต้อง
ลูก F เหรอ
ใช่ครับ ก็มีตัวติดติดตาขาวมาตัวหนึ่ง
อ๋อ มีติดตะขาวมาด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้จะเหลือตัวแดงๆพวกมุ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 กแกมาขายขายเกลี้ยงแล้วเหลืออยู่ไม่กี่ตัว
อ๋อ
ครับ จะเป็นเหลือคอกคอกเนื้อแดงหัวลาย
อ๋อ ลงหลายตัวอยู่นี่ อ๋อ มีชี้ไปตัวนู้นด้วย
ท้ายท้ายส้มท้ายส้มท้ายเหลือง
โอเค
ตัวกลางท้ายที่สอง
อ่า สอบถามรายละเอียดให้แล้วนะครับ ปลาเพิ่งเข้าเมื่อเที่ยงนะครับ ปลาไซส์ประมาณสามนิ้ว อ๋อ ตัวแรกนี้ทรงสั้นหน่อยนะครับ กระชับเลย อ่า ราคาประมาณสามร้อยขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ตัวนะครับ สตาร์ทประมาณสามร้อยเนาะ เป็น Flower Horn มุกแดงนะครับ แต่ว่าเป็นเลือด F นะ เมื่อกี้คุยกับพี่โอว่าบางตัวเป็นแดง แดงท้ายเหลืองเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ แล้วก็มีบางตัวตาขาว โอ้ มุก มุกค่อนข้างเคลือบนะตัวนี้ ยังติด อ่า อ๋อ เครื่อง เครื่องใหญ่ด้วย ตัวนี้เครื่องใหญ่เลยนะครับเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ก็แดงเหลืองแฮะ แดงท้ายเหลืองนะครับ เอ๊ะ ตัวนี้ทำไมสีเนื้อเหมือนจะลอกเลย อันนี้ก็แดงเหลืองแต่เป็น Flower Horn ไปแล้ว โอ้ มุก อืม ตัวนี้ก็แดงเหลือง ตัวนี้หัวดีด้วยนะครับ ปลาเหมือนติดเลือดลอกนะฮะ เห็นสองตัวแล้วติดเลือดเลือดลอก ตัวนี้ก็เนี่ยขึ้นเขม่าแล้ว ปลามีเลือดลอกปนมา ด้านนี้ ตัวนี้ทรงสั้นนะครับ ตัวนี้ก็ท้ายเหลืองนิดๆ ก็น่าจะเป็นแบบที่พี่โอว่านะครับ เป็นลูก F อาจจะ เอฟ สาม เอฟ สี่ เนาะ บางตัวยังมีทรงเครื่องหางเป็นกำฟ้าอยู่เลยนะครับ ด้านบน โอ้ ทรงกระชับดีตัวนี้ อืม ตัวนี้หัวใหญ่จังเลย อ้าว ตัวนี้ขายไปแล้ว น่าจะเป็นปลาชุดเดียวกันทั้งร้านนะครับ ปลามาลงเมื่อเที่ยง อืม เครื่องตัวนี้ใหญ่ที่สุดละ เป็นแผ่นเบ้อเริ่มเลย ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันที่ สาม มกรานะครับ เปิดคลิปต้นปีเลยนะครับ สำหรับร้านปลาหมอสีในตลาดจตุจักรนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ